ของวัดจองคำที่จังหวัดลำปางครับผม เราจะมาดูกันว่าเอ่อข้อมูลชุดนี้เนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่บ้าง อะไรคือจุดเด่นความสำคัญของวัดนี้กัน เป้าหมายก็คือแกะรอยดูเลยครับว่าอะไรคือหัวใจสำคัญ อะไรคือความโดดเด่นเอ่อทั้งในแง่สถาปัตยกรรมที่เขาว่ากันว่างามแปลกตา แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นั่นด้วย เริ่มจากข้อมูลพื้นฐานก่อนเลยนะครับ วัดจองคำเนี่ยเอ่อเป็นพระอารามหลวงชั้นตรี ชนิดสามัญ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านหวด อำเภองาว ห่างจากตัวอำเภอเอ่อลงไปทางใต้ประมาณสัก สิบ กิโลเมตร แล้วก็เพิ่งได้รับการยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่เองครับ ซึ่งเป็นปีมหามงคลที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีพอดี
ใช่ค่ะ การเป็นพระอารามหลวงนี่มีความสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องชื่อชั้นเฉยๆ แต่มันหมายถึงการได้รับการยอมรับในระดับประเทศเลย แล้วก็มีบทบาทสำคัญทางศาสนาด้วย แล้วการที่ได้รับสถานะนี้เนื่องในวโรกาสพิเศษแบบนี้เออมันยิ่งทำให้วัดดูมีความเชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญของชาติเราเข้าไปอีกค่ะ
ครับผม ทีนี้มาดูเรื่องที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือสถาปัตยกรรม ข้อมูลบอกว่าเป็นศิลปะแบบไทยใหญ่ผสมพม่า เอ่อ พื้นที่วัดก็ไม่ได้อยู่แค่พื้นราบด้วยนะ แต่ยังแบบทอดยาวขึ้นไปบนเนินเขาทำให้ดูมีมิติสวยไปอีกแบบ แล้วเขาสันนิษฐานกันว่าคนสร้างวัดนี้ น่าจะเป็นคหบดีชาวไทยใหญ่สมัยก่อนที่เข้ามาทำสัมปทานป่าไม้แถวนั้น เอาล่ะ มาขยายความตรงนี้กันหน่อย
อืม ตรงนี้น่าสนใจมากค่ะ คือมันสะท้อนภาพประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของพื้นที่ได้ชัดเจนมาก อิทธิพลศิลปะไทยใหญ่ผสมพม่านี่ ถ้าลองสังเกตจากพวกภาพถ่ายหรือข้อมูลนะคะ จะเห็นพวกหลังคาซ้อนชั้น หรือว่าลวดลายประดับที่แบบวิจิตรมากๆเลย ซึ่งเป็นลักษณะที่พบได้ในสถาปัตยกรรมแถบล้านนาตอนบน หรือว่ารัฐฉานของพม่า มันคือร่องรอยการเดินทาง การค้า การแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม โดยเฉพาะบทบาทของชาวไทยใหญ่ในยุคทำไม้ทางภาคเหนือค่ะสำคัญมากช่วงนั้น
อ๋อ เข้าใจเลยครับ พอเห็นภาพเลย คือไม่ใช่แค่วัดสวยๆ แต่เป็นเหมือนบันทึกประวัติศาสตร์ย่อมๆเลยทีเดียว แต่แต่ว่าสิ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นไฮไลท์สุดๆ เลยนะ ของวัดจองคำชนิดที่ว่าต้องไปดูให้ได้เลยก็คือ ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานพระมหาเจดีย์พุทธคยาจำลองครับ ซึ่งไม่ใช่แค่จำลองรูปแบบมาเฉยๆนะครับ ข้อมูลในย้ำเลยว่า มีลักษณะและขนาดเทียบเท่ากับองค์จริง ที่พุทธคยาประเทศอินเดียเลย อันนี้น่าทึ่งมาก
ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งจริง ๆ ถ้าเรามองในภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ การสร้างเจดีย์พุทธคยาจำลองที่เหมือนจริงขนาดนี้อ๋อมันมีความหมายลึกซึ้งมาก พุทธคยาคือสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ เป็นศูนย์กลางจิตใจของชาวพุทธทั่วโลกเลย การมีองค์จำลองขนาดเท่าจริงที่นี่ก็เหมือนกับเอ่อยกเอาศูนย์กลางความศรัทธานั้น มาตั้งไว้ให้ชาวพุทธในเมืองไทย โดยเฉพาะคนที่อาจจะไม่สะดวกเดินทางไปถึงอินเดีย ให้ได้มีโอกาสสักการะบูชา เหมือนเป็นการย่อโลกทางธรรม ย่อความศักดิ์สิทธิ์มาไว้ใกล้ตัวให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นค่ะ
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากครับ แล้วไม่ใช่แค่องค์เจดีย์อย่างเดียวนะครับ ยังมีอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือบริเวณด้านข้างองค์เจดีย์เนี่ยเขามีการนำหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์จากพุทธคยาที่อินเดียจริง ๆ นะครับ มาปลูกไว้ด้วย
อืม การมีอยู่พร้อมกันของทั้งสองสิ่งนี้ยิ่งทรงพลังเข้าไปอีกค่ะ คือทั้งเจดีย์จำลองที่เหมือนจริงทุกประการ แล้วก็มีหน่อโพจากสถานที่ตรัสรู้จริง ๆ มันเป็นการสร้างความเชื่อมโยงที่แบบสมบูรณ์มากๆกับต้นกำเนิดของศาสนาเลยทำให้พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่แค่สถานที่จำลองแล้ว แต่กลายเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่มีชีวิต มีความต่อเนื่องทางจิตวิญญาณจริง ๆ ค่ะ
ฟังดูแล้วขนลุกเหมือนกันนะที่ความศรัทธาทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาได้ สรุปแล้วนะครับจากการเจาะลึกข้อมูลของเราวันนี้ วัดจองคำที่ลำปางเนี่ยโอ้โห มีความสำคัญหลายมิติมาก ทั้งการเป็นพระอารามหลวง สถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ไทยใหญ่ผสมพม่า สะท้อนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้ดี และที่สำคัญที่สุดคือการเป็นที่ตั้งของพระมหาเจดีย์พุทธคยาจำลอง ขนาดเท่าองค์จริง พร้อมหน่อโพจากที่ตรัสรู้จริง ๆ ทำให้วัดนี้กลายเป็นหมุดหมายสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรมของภาคเหนือไปเลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อได้เหมือนกันนะคะว่า เออ ปรากฏการณ์ของการสร้างสิ่งจำลองที่เหมือนจริงมากๆ ของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ห่างไกลแบบนี้ มันสะท้อนให้เห็นอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติของความศรัทธาในยุคปัจจุบัน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความปรารถนาที่จะสัมผัสความศักดิ์สิทธิ์ หรือความต้องการที่จะนำเอาศูนย์กลางทางจิตวิญญาณเนี่ยเข้ามาใกล้ตัวใกล้ชีวิตประจำวันของผู้คนมากขึ้นหรือเปล่า ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ ให้ลองเก็บไปคิดต่อกันดูค่ะ